ที่เออตอนนี้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่พี่ฟีโน่ก่อนนะ
เอาอะไรตอนนี้ไอ้
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไอ้ฉันก็มาหมดแล้ว
วันนี้ก็คือกับฟิง
วันนี้ก็อยู่กับ
พี่ฟีโน่พี่เตอร์กับกัส
คาร์เตอร์ฟีโน
ใช่ไหมโอ่เค
โอเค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  โอเคครับวันนี้เราถ่ายกับคุณฟีโน่แล้ว
แล้วก็จะออกอ่ะ
แล้วพี่ผม ทำ YouTube แล้วนะครับฟีโน่
แล้วเราก็จะออกนะคะส่วน
ยี่สิบเอ็ดอะไรนะ
มีไม้สาบ
อืม ฟีโน่ยี่สิบเอ็ดอะไรไม่รู้ไม่ได้แต่พี่ผมในคลิปแล้วอย่าลืมติดตามนะครับ
ใส่เลยเบอร์ใส่เลยเบอร์
เราจะเก็บ ไว้ในคลิปนะโอเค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 ดูก่อน
ก็มาทำอะไรตรงนี้ อยากออกไปจากคุกดิ
โอเค โอเคเดี๋ยวผม
มาเลยพี่โน่
แวะมาดู
เออ
ดาราผู้ติดตามสองคน
มานี่ดิมาตรงฟิง
สวัสดี คุณอย่าไปอย่าลืมติดตามคนนี้ครับ เขา
ใช่อย่าลืมติดตามคนนี้นะคะชื่อพี่ฟิโน่ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ เริ่มต้องเริ่มคลิปใหม่มาไว้เลย มามามาเริ่มกันนะ
มามาครับมาครับมาครับ
วันนี้ผมมากับน้อง มาแล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งคัตเตอร์คัตเตอร์วีดีโอนะครับ
แล้วก็น้อง
ผมจะอ้อมไปทำไม
อ่า
อ้อมไปแล้วผมก็ตาย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ขอโคตรด
วันนี้มาเปิดผมจะทำคลิปดีกว่ามาส่งคลิปนะครับ
ี
พัด
มา
ถึงแล้วนะ
มากระโดด
เฮ้ย
กระโดดไป
ผมกระโดดไม่ติดเลย
มาเดี๋ยว น้องผมก็ลองถ่ายคลิปเหมือนกัน
มาครับ โอเค
มาผมมาแล้ว
เจ็บแล้วก็พี่เตอร์
โอเคครับผมผม
เตอร์รอเตอร์ก่อน
ก็ตกไปนะคะรอพี่คัตเตอร์ก่อน
โอเคโอเคครับ
พี่เตอร์ตัวใหญ่มาก
มาเร็วเตอร์มาเร็ว
พี่เตอร์ก็กำลังจะมานะคะ
เตอร์อ้อมมาก็ได้
โอ้
อ้อมมาตรงนั้น
เนี่ยคัตเตอร์ไม่
นี่ค่ะ พี่เตอร์
ทำไมคัตเตอร์ไม่ได้ฮึ
นี่นะคะ
พี่ก็ตก
นี่
นะทุกคน ผมตกนะ
คน
แต่ผม save ไว้แล้วนะครับ
กลัวหรอกเว้ย
มามามา
กลัว
เนี่ยผมกระโดดไม่ติดเลย
โอเค
มารอเตอร์
รอแป๊บนึง มันแหลกมากเลยครับ
โอ้ยพี่เตอร์ พี่ อ่ะอ่ะใครตาย
เตอร์มาเร็ว
ถึงยัง
โอ้ยเกือบ
เกือบ อ่ะ
อ่ะไหน
ทุกคนรอ
โอ้
รอเตอร์โอ้
ปีนบันไดไม่ได้อะ
กระโดด
ฮะ
พี่กระโดดไปแล้วแต่มันก็ไม่ปีนบันไดให้พี่อะ
แล้วทุกคน พี่เตอร์กระโดดเอียงทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้กระโดดเอียงเลยเนี่ยฟิง
มานี่
เมื่อกี้มันมันปีนไม่ได้เอง
กระโดดครับทุกคน ตายเอง ตายอย่างงง
โอเค ผมว่าคลิปนี้ต้องยาว ผมจะตัดไปบางส่วนนะแต่ผมจะ
แล้วใคร เอ่ย
เตอร์ที่ตัดตัดยังไง
พี่เตอร์ได้ยัง
มา
โอเค
อืมอย่างนั้นแหละ
นี่
ห้ามโดนควันใช่ไหม
นี่โกง อันนี้โกงได้นะ
มาทุกคนมาต่อ ใช่ห้ามโดนควันโกงได้ มาทุกคน
โอเคแต่ก็
แบบนี้โกงได้ครับไอ้
โอเคผมนึกว่าผมว่าก็แค่โดนผ่า
ผมตาย มาทุกคน
พี่หนูชนะแล้ว
เอ้ย
มาทุกคนน้องผมชนะแล้ว
มันตาย
มาตาผมมาผมชนะแล้วเหมือนกัน
เอ้ยพี่ชนะแล้วรอพวกรอน้องเขาด้วยรอน้องกับพี่เขาก่อน
เตอร์
โอ้
มาเตอร์ชนะแล้วรอ
ผมชนะแล้ว A R R A
รอกัดมากัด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 มา ให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไป
อะไร
โอเค ทำไมวิ่งเห็นกัดบักอ่ะทำไมก็ตายอ่ะ ยังตายอยู่ดีอ่ะ
มาทุกคนมา
ก็ยังตายอยู่ดีอ่ะ
ทุกคน โอ้
รอก่อนเสียงเอากัดไปเดียวเหรอ
คนผมมาแล้วโอเคมา
โอเคมาแล้วทุก
มามา กระโดดไป ดึง
กัดโต
อะดึง มา
ตรงนี้ทำไมจะเจอผีแล้วพี่ใช่ไหมอ่ะ
ตาย โอ้โห คลิปนี้อาจจะตายบ่อยหน่อยโอ้โห
คลิปนี้อาจจะ
โอ้นะ
มีคำหยาบบ้างนะครับ
จะเจอตัวนั้นอีกแล้ว
และอาจจะเจอผีด้วยดู
โอ้ย
ว่า
นี่นี่คือผีนะครับทุกคน ผมจะรอน้องก่อนนะ
โอเค
เตอเตอเตอมาเร็วมาเร็ว
ใครไปก่อนดีอ่ะ เดี๋ยวนะ
อืม
โอเคลงไปใช่ไหมครับ
เตอมาละ อ่ะ
ไปเลย
จะมาแล้วทุกคน
เจอกับผี
มาทุกคนมา
ไอ้ผีเลว
มาทุกคน
โอเค
โอ้ไม่กลัว
มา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 ต่อ
โอ้พี่จิตใจกล้า
ตอนนี้จะเจอกับตำรวจไซเรนนะครับ
อันนี้
มันมา
ชนะแล้ว
ไอ้ตำรวจเลว
แล้วทุกคน
พี่ขาเราชนะแล้วว่า
มาทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใครตามมาไม่รู้นะ มันมันไม่ตามมา
โอเค ลงไปเลยมาทุกคนมา
โอเคค่ะ
ผมจะตัด
รอพี่เตอร์ก่อนนะคะ
ตัดไปก่อนนะ เดี๋ยวรอเตอร์ก่อน
พี่เตอร์อยู่ไหน
ไอ้ตำรวจเด็ดช้า
นี่ไงพี่เตอร์ค่ะ
มาเตอร์มาแล้วนะครับทุกคนมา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 
โอเค
พี่หนูมาแล
เฮ้ยอย่ากด้
ว
เอ้ยเดี๋ยวต้องรอก่อนก็ต้องรอก่อน
เอาว่าตายรอด
มาทุกคนกระโดด
โอ้
ปึ๊บ ปึ๊บผ่านผมผมผมผ่านแล้วครับ เดี๋ยวรอแต่น้องมาเติมฟิงมา
พาดงพงพา
เอ้ยทุกคน เดี๋ยวผมไม่ตัด
เฮ้ยเร็ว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 เพื่อนเร็วโอเค
รอดิ
ว้ายตายแล้ว
มาทุกคน
ให้ตำรวจไปเลย
รอดิ
พี่ก็เห็น
ค่ะ
อะ
เห็นไหม อย่าให้ออกเลยอ่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง
โอเค
เอ้าน้องผมหลุดเดี๋ยวผมจะรอน้องแล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมจะใกล้เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
รีบเข้ามาใหม่
เดี๋ยวผมจะตัดนะ
อืม
โอเคตัด
รอพี่ด้วย
โอ้ย ผมว่ามันจะนานเกินไปนะ ผมว่า
หนูว่ามันนานเกิน
เดี๋ยว เดี๋ยวผม
มาแบบนี้กันไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
พวกเราอยากได้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
เข้า
ตาย ตายเลยตัวหลายรอบเพราะไอ้ด่านนี่ไม่
มา ทุกคน
ดีมากเลย
โอ้ my god
โอเค
เราแล เดินสุดๆเลย
โอ้เนี่ยมันกระโดดไม่ติดเลย
ห้ามไปเล่นหมับพี่แต่